ครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยดีในเดือนมกรานะครับแต่เราก็ทำตัวเลขผ่านไปได้ด้วยดีนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่เซลล์ต่อได้เลยครับ พี่ไก่ครับ
ครับผมตัวเลขดีครับอากาศวันนี้มาทำสวาทอยู่ที่ระยองอากาศร้อนอยู่ครับร้อนมาก
ขอบคุณครับ
ครับผม
พี่นำครับ
สวัสดีครับ วันนี้ตัวเลขเรา ยังดีอยู่นะครับเรายังกระจายสินค้าในอำเภอเมืองระยองวันนี้รับผิดชอบมาบตาพุดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ เอ็มครับ
สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ทีมเซลล์มาทำตลาด เพิ่มเติมที่จังหวัดระยองอากาศดีครับแต่ว่ามีฝุ่นเล็กน้อย ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับแล้วก็พี่สัมพันธ์ครับ
เหมือนกันครับมาระยองครับอยู่บ้านเพอากาศดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่เปิ้ลครับ
ค่ะอากาศหนาวไม่หนาวแล้วค่ะแต่ว่ามีฝุ่นเยอะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่เลครับ พี่เลอยู่ไหมครับ
อ๋อค่ะอยู่ค่ะ ยอด ROAS วันเดือนนี้ดีขึ้นค่ะสัปดาห์นี้ดีขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ป้อมครับ
ข่าวดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ทำเอกสารให้ MK ของเขาสนใจตัว NDC เนาะก็ข่าวดีถ้าเกิดได้ก็โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่วิครับ
ข่าวดียินดีต้อนรับประธานคนใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่ออฟครับ
ครับเหมือนกันครับยินดีต้อนรับประธานคนใหม่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ โค้ชหุยครับ อ๋อขอโทษครับเดี๋ยวนี้ขอเป็น พี่เป้ก่อนดีกว่าครับ
ค่ะก็ต้อนรับประธานคนใหม่ค่ะเมื่อเช้ามีเตือนงานด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เดือนครับ
ข่าวดีตัวเลขโอกาสแล้วก็ LINE Shopping แล้วก็ของน้องเดือนที่แล้วดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พี่จ่อยครับ
ข่าวดี โรงงาน สิ่งที่กำลังขาดได้เข้ามาเริ่มเติมนะครับมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โค้ชหุยครับ
ก็ข่าวดีก็ ของหุยคิดว่าหุยเห็นนะผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วนะโรงงานแล้วก็ธุรกิจของทาง พัดคอปเนี่ยก็ อยู่ในแผนนะคะแล้วก็ดีขึ้นนะคะก็ดีใจกับทีมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สักครู่นะครับ มีท่านใดที่เน็ตยังไม่ได้แจ้งอีกไหมครับ
ผมครับ
พี่ไอซ์ครับ
ก็ยินดีต้อนรับประธานแล้วก็เลขาคนใหม่นะครับสู้ๆครับขอบคุณครับ
ขอโทษ ครับ ครับเดี๋ยวเริ่ม